สวัสดีครับผมทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราปลาดุกกินกันครับคลุกกับข้าวสวยอร่อยมากเริ่มจากเครื่องผัดนะครับใส่พริกจินดาลงไปโขลกก่อนนะครับเอาแค่พอแหลกแบบนี้นะครับจากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมครับโขลกให้แหลกเช่นกันครับผม เสร็จแล้วนะครับก็ใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเราผัดปลานะครับจะได้ดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มความฉุนหอมของเมนูครับตักพักเอาไว้เราจะได้เครื่องผัดแบบนี้แล้วครับ ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยเราจะทำน้ำล้างครกเอาไว้เคี่ยวปลาครับ ใส่น้ำมันลงไปได้เลยครับจากนั้นใส่เครื่องผัดที่เราโขลกเอาไว้ลงไปผัดจนเหลืองหอมก่อนครับ พอเหลืองหอมดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ปลาดุกลงไปปลาดุกอย่าลืมหั่นเป็นชิ้น คลุกเกลือคลุกแป้งให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะล้างคาวออกนะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำเอาไว้ใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลยครับเร่งไฟแรงๆครับคราวนี้นะครับเราจะไม่คนแล้วรอจนกว่าปลาจะสุกพอปลาเริ่มสุกออกมาจะได้หน้าตาแบบนี้ครับผม อ่าเร่งไฟแรงๆเลยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันครับ ก่อนปรุงรสชาติก็โรยพริกหยวกลงไปเล็กน้อยก่อนนะครับ จากนั้นก็เป็นผงปรุงรสครับน้ำปลาครับผมน้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพิ่มสีสันครับจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ เวลาคลุกระวังดีๆนะครับเนื้อปลาจะแตกนะครับใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับเร่งไฟแรงๆจากนั้นผัดจนใบกะเพราสุกดีครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผัดกะเพราปลาดุกกินกับข้าวสวยอร่อยมากอัตราส่วนขึ้นให้ตรงนี้แล้วเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกินกันดูนะครับสวัสดีครับ